สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะวันนี้มาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะจะมาเรียนในเรื่องของเพศวิถีศึกษานะคะจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงทางเพศและปฏิบัติตนได้เหมาะสมนะคะ สาระสำคัญก็คือเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะคะเราจึงต้องดูแลตนเองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศและวางตัวเหมาะสมกับเพศวิถีของตนเองนะคะ อ่ะมาดูการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะคะพัฒนาการของวัยเด็กตอนปลายนะคะจนเข้าสู่วัยรุ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมทั้งในเด็กชายและเด็กหญิงอย่างเห็นได้ชัดดังนี้ อ่ะ มาดูลองสังเกตร่างกายของตนเองดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กชายจะช้ากว่าเด็กหญิงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะและการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กหญิงจะเห็นได้ชัดกว่าซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายมีดังนี้ นะคะเพศชายเรามาดูเลยข้อหนึ่งเลยรูปร่างสูงขึ้นน้ำหนักตัวเป็นไงคะเพิ่มขึ้นแขนขายาวเก้งก้างไหล่กว้างกล้ามเนื้อเป็นมัดนะคะสองเสียงแตกห้าวนะคะสามมีหนวดเครามีขนขึ้นตามแขนขาหน้าแข้งหน้าอกรักแร้และบริเวณอวัยวะเพศนะคะไปสังเกตดูกันเอาเองนะคะของตัวเองสี่มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้าหน้าอกหรือหลังห้ามีพัฒนาการทางอวัยวะเพศต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมาทำให้มีการสร้างตัวอสุจินะคะอ่ารุ่นของเราสามารถสร้างตัวอสุจิได้แล้วนะคะสามารถหลั่งน้ำอสุจิในขณะที่หลับได้เรียกว่าฝันเปียกนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเด็กชายยังมีอีกสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทางเพศคือฝันเปียกนะคะซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายมีการผลิตน้ำอสุจิเก็บสะสมไว้และเมื่อมีปริมาณมากเกินไปร่างกายก็จะหลั่งน้ำอสุจิออกมาในขณะนอนหลับนั่นเองนะคะเสียงแตกเป็นยังไงนะคะในวัยเด็กเส้นเสียงที่อยู่ภายใต้กล่องเสียงจะสั้นทำให้เสียงมีความถี่สูงเสียงของเราจะเล็กแหลม และแต่เมื่อเราเจริญเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นกล่องเสียงก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเส้นเสียงจึงยาวขึ้นทำให้เสียงมีความถี่ต่ำลงเสียงของเราก็จะทุ้มลงโดยเสียงแตกนี้จะสังเกตได้ชัดเจนในเพศชายมากกว่าเพศหญิงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเพศหญิงบ้างหนึ่งเพศหญิงก็จะรูปร่างสูงขึ้นภายนอกดูคล้ายกับผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ เนื้อจะนิ่มไม่แข็งเหมือนผู้ชายนะคะเพศหญิงผิวจะนิ่มนะคะสองหน้าอกเริ่มขยายขึ้นเต้านมเจริญเติบโตขึ้นโพกสะโพกผายจึงทำให้ดูว่าเอวขอดนั่นเองนะคะสามเสียงเล็กแหลมมีไขมันเพิ่มขึ้นตามไหล่หน้าอกแขนขาและสะโพกทำให้รูปร่างสมส่วนนะคะ มีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศเหมือนกันไปสังเกตดูกันเอาเองนะคะมีสิวขึ้นบริเวณใบหน้านะคะแล้วก็ต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้นให้รังไข่ให้ไข่ตกออกมาเดือนละหนึ่งใบทำให้มีเลือดออกมาจากช่องคลอดเรียกว่าประจำเดือนนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูประจำเดือนเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดจากการสลายตัวของเยื่อบุมดลูกต่อมใต้สมองจะผลิตฮอร์โมนไปกระตุ้นรังไข่ให้ผลิตไข่ออกมาเพื่อเตรียมผสมกับตัวอสุจินะคะเยื่อบุมดลูกก็จะหนาขึ้นเพื่อเตรียมรับการฝังตัวจากไข่ที่ได้รับการผสมกับตัวอสุจินั่นเองนะคะถ้าหากไข่ไม่ได้รับการผสมกับตัวอสุจิก็จะสลายตัวและออกมาพร้อมกับเยื่อบุมดลูกออกมาเป็นเลือดประจำเดือนนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจบ้างอ่าแสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมานะคะเชื่อมั่นในตนเองแต่ต้องการคำแนะนำนะคะรักเพื่อนตามใจเพื่อนนะคะสนใจและต้องการเรียนรู้เรื่องเพศแต่เขินอายนะคะสนใจเรื่องเพศสนใจเรื่องการแต่งกายตามยุคสมัยนะคะ อ่าทีนี้มาดูด้านอารมณ์บ้างวิตกกังวลโดยเฉพาะสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและเร็วอารมณ์วู่วามหงุดหงิดน้อยใจโกรธง่ายและก้าวร้าวนะคะชอบการเพ้อฝันนะคะเออ พยายามควบคุมพฤติกรรมไม่ให้แสดงความรุนแรงนะคะชอบทำอะไรตามใจตนเองเริ่มมีความต้องการทางเพศแล้วนะคะวัยของเรา อ่าทีนี้มาดูด้านอารมณ์เป็นที่ต้องการยอมรับของเพื่อนๆเริ่มเริ่มเชื่อถือและฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่หรือผู้ปกครองชอบเลียนแบบเพื่อนและสังคมชอบเปรียบเทียบตนเองกับเพื่อนแล้วก็เริ่มสนใจเรื่องความรักและความสัมพันธ์ทางเพศแล้วนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูสนใจเรื่องเพศเป็นอย่างไร เป็นเรื่องธรรมชาติของวัยที่มีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนื่องมาจากฮอร์โมนทางเพศทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศอารมณ์รักใคร่สนใจและอยากสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเพื่อนที่เราสนใจนั่นเองนะคะ เหมือนว่าเราชอบใครประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูการดูแลตนเองเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศมาดูด้านร่างกายนะคะ มาดูเพศชายก่อนข้อหนึ่งเลยอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งก็คือเช้าและเย็น และทุกครั้งควรทำความสะอาดอวัยวะอวัยวะเพศด้วยนะคะ โดยการปลิ้นหนังหุ้มปลายออกมาแล้วทำความสะอาดคราบไคลเรียกว่าขี้เปียกนั่นเองนะคะ ที่หมักหมมอยู่ใต้หนังหุ้มปลายออกด้วยน้ำสะอาดหรือถูด้วยสบู่อ่อนๆนะคะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกหมักหมมทำให้เกิดกลิ่นเหม็นแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดจนหมดนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จแล้วควรใช้ผ้าขนหนูที่สะอาดเช็ดตัวและซับอวัยวะเพศให้แห้งนะคะ แล้วก็สวมกางเกงในที่ไม่เปียกชื้นนะคะ ขนาดพอดีกับตัวไม่คับหรือรัดจนเกินไปเพื่อป้องกันไม่ให้อวัยวะเพศติดเชื้อหรืออักเสบได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้กางเกงในหรือผ้าเช็ดตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดโรคได้นะคะอาทีนี้มาดูด้านร่างกายบ้างละหลัง ขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระเสร็จควรทำความสะอาดอวัยวะเพศหรือทวารหนักทุกครั้งนะคะ ทวารหนักคืออะไรก็คือก้นเรานั่นเองนะคะ หรือซักให้แห้งนะคะ แล้วก็ระมัดระวังไม่ให้อวัยวะเพศได้รับการกระทบกระเทือนแรงๆ เพราะจะทำให้เจ็บและอักเสบได้นะคะ แล้วก็ควรหาเวลาว่างไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่นทำงานอดิเรกเล่นกีฬาเล่นดนตรีเป็นต้นนะคะ เพื่อจะได้ไม่ไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องเพศนั่นเองนะคะ หากมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศ เช่นรู้สึกคันบวมมีหนองไหลออกมาเป็นต้นควรไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะอาทีนี้เรามาดูทำความสะอาดอวัยวะเพศเป็นอย่างไร เพศชายให้ทำความสะอาดอวัยวะเพศหลังขับถ่ายปัสสาวะโดยใช้น้ำชำระล้างอวัยวะเพศภายนอกและเปิดหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ ใช้น้ำชำระล้างให้สะอาดแล้วใช้ผ้าสะอาดนะคะ หรือกระดาษชำระ ซับอวัยวะภายนอกให้แห้งและล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะอ่ามีหนองไหลออกมาเป็นยังไงนะคะ เป็นอาการผิดปกติของอวัยวะเพศที่เกิดจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นหนองในเป็นต้น ในเพศชายจะมีหนองไหลออกมาทางท่อปัสสาวะมักจะเกิดกับคนที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ ต่อไปมาดูเพศหญิงบ้างนะคะเพศหญิงก็อาบน้อยอาบอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งเหมือนกันนะคะเหมือนกับผู้ชายแต่ขณะอาบน้ำควรใช้สบู่ถูอวัยวะเพศภายนอกให้สะอาดแล้วล้าง น้ำแล้วล้างน้ำด้วยเอาสบู่ออกให้หมดนั่นเองนะคะแต่ว่าสมัยนี้มันมีผลิตภัณฑ์สำหรับล้างจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงแล้วนะคะต่อไปข้อสองหลังอาบน้ำเสร็จแล้วควรใช้ผ้าขนหนูที่สะอาดเช็ดตัวและซับอวัยวะเพศให้แห้งนะคะสวมชุดชั้นในที่แห้งสะอาดไม่คับหรือรัดจนเกินไปนะคะไม่ใช้เสื้อผ้าหรือชุดชั้นในร่วมกับผู้อื่นเพราะอาจทำให้ติดเชื้อโรคได้นะคะต่อไปหลังขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระเสร็จควรทำความสะอาดอวัยวะเพศและทวารหนักทุกครั้งนะคะแล้วก็ใช้น้ำสะอาดล้างจากด้านหน้าไปด้านหลังเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคและซับให้แห้งด้วยผ้าสะอาดนะคะระมัดระวังไม่ให้อวัยวะเพศได้รับการกระทบกระเทือนแรงๆระหว่างมีประจำเดือนควรรักษาความสะอาดของอวัยวะเพศอยู่เสมอใช้ผ้าอนามัยอย่างถูกวิธีและต้องเปลี่ยนบ่อยๆผ้าอนามัยที่ใช้แล้วควรห่อกระดาษให้เรียบร้อยนะคะแล้วจึงทิ้งถังขยะนะคะถ้ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้นกับอวัยวะเพศเช่นมีตกขาวมากคันและมีกลิ่นเหม็นเป็นต้นพวกนี้เราต้องรีบไปปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ อ่ะทีนี้มาดูด้านจิตใจบ้างนะคะยอมรับสภาพความเป็นจริงของตนเองเช่นรูปร่างสูงหรือตัวเล็กซึ่งเป็นผลมาจากกรรมพันธุ์นะคะสามารถปรับปรุงได้ด้วยการกินอาหารออกกำลังกายและการพักผ่อนถ้าเรายอมรับสิ่งเหล่านี้ได้จะทำให้เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายเหมือนกันนะคะทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอมองโลกในแง่ดีมีอารมณ์ขันไม่จริงจังจนเกินไปจะทำให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนนั่นเองนะคะปรับปรุงตนเองอยู่เสมอเพราะจะทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ไม่เกิดความขัดแย้งกันนะคะทีนี้มาดูด้านอารมณ์บ้างพยายามสร้างความรู้สึกรักคนอื่นเพราะการรักคนอื่นจะไม่ทำให้เราเห็นแก่ตัวและเสียสละเพื่อผู้อื่นได้นะคะควบคุมอารมณ์ที่ไม่พอใจและให้อภัยเมื่อเพื่อน เมื่อถูกเพื่อนล้อเลียนการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายร่างกายนะคะ ต่อไป มีความจริงใจต่อผู้อื่นมีความซื่อสัตย์และความหวังดีนะคะคอยตักเตือนเมื่อผู้อื่นทำผิดพลาดและรู้จักยกย่องชมเชยเมื่อพบเห็นผู้อื่นทำความดีนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอและมองโลกในแง่ดีนะคะมาดูด้านสังคมบ้างคราวนี้ ฝึกความเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น ข้อสอง ฝึกปฏิบัติในการแสดงกริยามารยาทและการแสดงออกต่างๆของตนให้เหมาะสมกับวัยและสถานภาพของผู้ที่เข้าสังคมด้วยนะคะ เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับตนเอง เช่น ยืนตัวตรงหลังไม่งอ นั่งขาชิดกัน ไม่นั่งยกขาหรือนั่งไขว้ห้างนะคะ เดินตัวตรงไม่เดินโยกตัว นะคะ อ่ะทีนี้มาดูแสดงความเคารพต่อสิทธิ์ของตัวเองไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นเช่นในการทำงานกลุ่มเราสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้และเราควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ร่วมแสดงความคิดเห็นโดยไม่ตำหนิผู้อื่นนะคะอ่ะเรามาดูการควบคุมอารมณ์เป็นอย่างไรการควบคุมอารมณ์สามารถทำได้หลายวิธีเช่นการมองโลกในแง่ดีการเล่นกีฬาการนับเลขในใจการสวดมนต์นะคะทีนี้การนั่งไขว้ไขว้ห้างเป็นอย่างไรนะคะการนั่งไขว้ห้างจะทำให้มีบุคลิกภาพที่ไม่ดียังมีผลเสียต่อร่างกายอีกด้วยนะคะโดยการนั่งไขว้ห้างเป็น เวลานานนะคะอาจทำให้มีอาการชาและปวดเมื่อยขาได้นะคะเพราะเส้นเลือดและเส้นประสาทบริเวณขาถูกกดทับนะคะอ่า ต่อไปพฤติกรรมการวางตัวที่เหมาะสมกับเพศวิถีมาดูพฤติกรรมทางเพศหมายถึงอะไรก็คือการกระทำหรือการแสดงออกทางเพศที่มีพื้นฐานมาจากความรู้ทัศนคติและประสบการณ์นะคะซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรบ้างเนื่องเลยแสดงบทบาทและวางตัวให้เหมาะสมทั้งต่อเพศเดียวกันเพื่อนต่างเพศและผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่นแสดงความมีน้ำใจต่อการพูดจาและแสดงกริยาสุภาพนะคะอ่าทีนี้เรามาดูความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศคืออะไรก็คือการกระทำการพูดหรือการแสดงออกอย่างรุนแรงนะคะเนื่องจากผู้ที่กระทำมีความรังเกียจเหยียดหยาเหยียดหยามผู้ถูกกระทำด้วยสาเหตุจากความชอบหรือแสดงออกทางเพศหรือบุคคลนั้นมีเพศวิถีแตกต่างจากตนเช่นมีความชอบเพศเดียวกันนะคะอ่าแล้วก็ให้ความสำคัญเท่าเทียมระหว่างเพศเช่นการมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนะคะแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่นะคะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนหรือในกรณีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ควรมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยและมีความรับผิดชอบด้วยนะคะเมื่อมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพศควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้เพื่อจะได้แก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมนะคะอ่าโอเคนะคะทีนี้ครูก็มีการบ้านมาให้นักเรียนสามข้อข้อที่หนึ่งความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศหมายถึงอะไรเมื่อกี้ครูเพิ่งบอกไปนะคะเสียงแตกเป็นอย่างไรเป็นยังไงนะคะเสียงแตกห้าวของผู้ชายนะคะก็มีอยู่ในพอยต์สนใจเรื่องเพศเป็นอย่างไรนะคะเมื่อกี้ก็มีอยู่แล้วนะคะนักเรียนทำลงในสมุดเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ